สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบท 89 นะครับข้อที่1ถึง52 อาจจะยาวมากเลยแต่ผมไปอ่านแค่2ข้อนะครับ ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นนิจด้วยปากของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะประกาศความสัตย์สุจริตของพระองค์ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ข้าพเจ้าได้กล่าวว่าความรักมั่นคงของพระองค์ตั้งอยู่เป็นนิจพระองค์สถาปนาความสัตย์สุจริตของพระองค์ในฟ้าสวรรค์แน่ทีเดียว พระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตมีคำว่าความสัตย์สุจริตของพระองค์ถึง8ครั้งด้วยกันใน52ข้อมี8ครั้งและใน8ครั้งเราได้ข้อคิดมากทีเดียวนะครับ คนเขียนพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่า พระเจ้าเคยเลือก ตระกูลดาวิดแต่ตอนนี้ เยรูซาเล็มถูกทำลายกำแพงแล้วก็ วงวานของดาวิดก็กำลังย่ำแย่เขาอยากจะให้พระเจ้ากลับมาช่วยกู้เขาอีกครั้งหนึ่ง เราจะมีโอกาสมาดูเรื่องของความสัตย์สุจริตของพระเจ้าด้วยกันนะครับในบทนี้เราได้ข้อคิดอย่างน้อย4ประการด้วยกันอันที่1ก็คือ ความสัตย์สุจริตของพระเจ้าอยู่คู่กับความรักมั่นคงสังเกตนะครับ6ใน8ครั้งของคำว่าสัตย์สุจริตของพระเจ้านั้นมันอยู่คู่กับคำว่าความรักมั่นคงของพระเจ้าในข้อ1ข้อ2ข้อ14ข้อ24 33 49 6ครั้งด้วยกันครับที่กล่าวถึงความรักมั่นคงคู่กับความสัตย์สุจริตดังนั้นเองเราไม่สามารถแยกความรักของพระเจ้าจากความสัตย์สุจริตของพระเจ้าหรือแยกความสัตย์สุจริตของพระเจ้าจากความรักของพระเจ้าประการที่2ความสัตย์สุจริตของพระเจ้านั้นปรากฏในการทรงเลือกสรรในพระคัมภีร์ในบท89ข้อ20บอกว่าพระเจ้าทรงพบดาวิด ด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเราแล้วได้เจิมเขาแล้วความสัตย์สุจริตและความรักมั่นคงของพระเจ้าอยู่กับเขาในข้อ24กำลังของเขาจะเป็นที่เชิดชูโดยนามของเรา เขาบอกว่าพระเจ้าเลือกดาวิดและเขาสรรเสริญพระเจ้าที่พระเจ้าสุจริตพระองค์เลือกดาวิดแล้วสังเกตว่า อาณาจักรฝ่ายใต้นี่นะครับเขาก็เป็นอาณาจักรเดียวตลอดเลย ตลอดหลายร้อยปีเป็นอาณาจักรเดียวมีตระกูลเดียวเลยนะครับเป็นของดาวิดเท่านั้นส่วนอาณาจักรฝ่ายเหนือนั้น ตระกูลเยอะแยะทีเดียวครับเพราะไม่ได้เริ่มต้นจากดาวิดคนของพระเจ้าพระองค์สัตย์ซื่อในการเลือกสรรเมื่อพระเจ้าเริ่มต้นเลือกดาวิดและพระองค์สัญญากับดาวิดพระองค์ก็อวยพรดาวิดแบบนั้นพระองค์สัตย์ซื่อในการเลือกสรร อันที่3ความสัตย์สุจริตของพระองค์ปรากฏในการตีสอน เราต้องยอมรับว่ากฎหมายของพระเจ้านั้นเป็นอย่างนี้ครับข้อ30 31 32ได้กล่าวว่าถ้าลูกหลานของเขาทิ้งกฎหมายของเราและไม่ดำเนินตามระเบียบของเราถ้าเขาทั้งหลายฝ่าฝืนกฤษฎีกาของเราไม่รักษาบัญญัติของเราเราจะลงโทษการละเมิดของเขาด้วยไม้เรียวความบาปผิดของเขาด้วยความการเฆี่ยนแต่จะไม่ถอนความรักมั่นคงไปจากเขาหรือไม่จริงต่อความสัตย์สุจริตของเราหมายความว่าพระเจ้าทรงสัญญาเลยครับว่าความสัตย์สุจริตของพระองค์นั้นแสดงออกโดยการถ้าทำผิดโดนตี แต่ยังไงก็ตามไม่ใช่ตีเพื่อตายแต่ตีเพื่อจะได้กลับใจและเปลี่ยนแปลงคนที่เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้เขารู้ครับว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อแต่ยังไงก็ตามก็อดน้อยอกน้อยใจไม่ได้ว่าทำไมมาอยู่ในสมัยของเขา นะครับต่อไปประการที่4ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นความหวังใจของธรรมิกชนครับในข้อ 49 บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เป็นเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์ในกาลก่อนอยู่ที่ไหนซึ่งพระองค์ปฏิญาณต่อดาวิดโดยความสัตย์สุจริตของพระองค์ข้าแต่องค์พระเจ้าขอทรงระลึกถึงผู้ใช้ของพระองค์ว่าถูกด่าอย่างไรข้าพระองค์รับความสบประมาท ของชนชาติทั้งหลายไว้ในอกข้าพระองค์อย่างไรสาธุการแด่พระเจ้าเป็นนิจอาเมนและอาเมนสุดท้ายถึงแม้เขาจะมีความรู้สึกว่าพระเจ้าทำไมพระองค์ยังทรงชักช้าไม่ช่วยข้าพระองค์สักทีแต่สุดท้ายข้าพระองค์ยังเชื่อว่าพระองค์ยังทรงสัตย์ซื่อคำว่าอาเมนแปลว่าขอให้เป็นไปดังนั้นและใช้คำว่าอาเมนและอาเมนเขาย้ำตลอดว่าพระเจ้ายังทรงเป็นจริงเสมอ อาเมนแปลว่าความสัตย์ซื่อเลยนะครับพระอาเมนแปลว่าสัตย์ซื่อดังนั้นเองตลอดข้อความทั้งหมดนี้ความสัตย์สุจริตของพระเจ้า 1. พระองค์คู่กับความรักมั่นคง 2. ความสัตย์สุจริตของพระองค์ปรากฏในการทรงเลือกสรร 3. ปรากฏในการตีสอนและความสัตย์สุจริตของพระเจ้าเป็นความหวังใจของคริสเตียนขอใจพรครับ